เอาชีตการแปรผันขึ้นมาก่อนนะครับ การแปรผันของเมื่อวานต่อจากเมื่อวานนะครับเมื่อวานที่สอนเรื่องการแปรผันแบบผันตรงนะครับ วันนี้จะสอนเรื่องการแปรผันแบบผกผัน และการแปรผันเกี่ยวเนื่องรวมถึงเรื่อง เส้นขนาน โอเคนะครับ เตรียมตัวครับโมจิ
ไม่มีข้อไหนเลย
นี่ฝากทิ้งหน่อยครับพี่มาก พร้อม เมื่อวานเราเรียนว่าการแปรผันตรงนี่เป็นไง เป็นการที่ถ้าปริมาณอย่างหนึ่งเพิ่ม ปริมาณอีกอย่างหนึ่งจะเพิ่มตาม นะครับ วันนี้เราจะเรียน การแปรผันแบบผกผันนะครับเป็นการแปรผันที่ถ้าปริมาณอย่างหนึ่งเพิ่มแล้วปริมาณอีกอย่างหนึ่งก็จะลดลง ซึ่งเมื่อวานเนี่ยเราจำแล้วครับว่าเครื่องหมายการแปรผันนั้น เราสามารถเปลี่ยนเป็นเท่ากับตัว k เมื่อ k เนี่ยเป็นค่าคงตัว ก็คือเป็นค่าค่าหนึ่งที่ไม่ใช่ ตัวแปรนะครับเป็นอะไรก็ได้เศษส่วนทศนิยมเป็นจำนวนเต็มก็ได้ นะที่ไม่ใช่ตัวแปรนะครับแต่วันนี้เนี่ยเราจะเรียนการแปรผันแบบผกผันนะครับการแปรผันแบบผกผันเนี่ยนะครับก็จะมีสัญลักษณ์การแปรผันเหมือนกันเลย เพียงแต่ว่า เราจะกลับนะครับจากเดิมเนี่ยมันเป็น x เราจะกลับมาเป็นเศษ1ส่วน x แบบนี้อ่านว่า y แปรผันตรงกับ x แบบนี้อ่านว่า y แปรผกผันกับ x แต่หลักการที่บอกว่าเครื่องหมายการแปรผันนั้นสามารถเปลี่ยนเป็นเท่า k ได้ ยังใช้ได้เหมือนเดิม กลายเป็น y นะครับมีค่าเท่ากับ k เนี่ยเป็นเครื่องหมายการแปรผันเป็นเท่า k แล้วคูณด้วยเศษ1ส่วน x แล้วคูณด้วยเศษ1ส่วน x แล้วเราก็เอา k คูณ1ได้เลย k คูณ1ก็ได้ k กลายเป็น y เท่ากับเศษ k ส่วน x แบบนี้นะครับ ทีนี้เราเปิดดูโจทย์เลยนะครับ พร้อมพี่มาแจกเส้นขนานพังๆเลยครับ เปิดในหน้าที่72นะครับเปิดในหน้าที่72ลองอ่านโจทย์ในใจดูนะครับ หน้าที่72ข้อที่1ถ้ากำหนดให้ y แปรผันแบบผกผันกับรากที่2ของ x นะครับ ประโยคนี้เนี่ยเราต้องเขียนเป็นสาระนะครับแปรผกผันระวังนิดนึง เราเพิ่งเรียนวันนี้นะครับแปรผกผันเนี่ยมันจะเป็นตัวส่วนถ้าแปรผันตรงมันจะเป็นตัวเศษ เพราะฉะนั้นนะครับจากประโยคที่พี่อ่านว่า y แปรผันแบบผกผันกับรากที่2ของ x เขียนเป็น y แล้วเครื่องหมายการแปรผันนะครับ แล้วตามด้วย รากที่2ของ x คือแทนด้วยเครื่องหมายกลที่2ของ x นะครับซึ่ง ถ้าแปรผันแบบผกผันเนี่ยก็จะเป็น ตัวส่วน ทำความเข้าใจแค่นี้ก่อนเอาใหม่ y แปรผันแบบผกผันกับรากที่2ของ x ทำความเข้าใจรากที่2ของ x เนี่ยแทนด้วยเครื่องหมายกลนะครับกลที่2น้องๆครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ต่อไปเราก็จะเปลี่ยนสัญลักษณ์เนี่ยให้เป็นเครื่องหมายเท่ากับ k มันก็จะกลายเป็น y นะครับเท่ากับ k คูณด้วยเศษ1ส่วนกลที่2ของ x ซึ่งพี่เอา k ไปคูณ1ได้นะ ก็จะกลายเป็น y เท่ากับเศษ k ส่วนกลที่2ของ x พี่ขอเรียกว่าสมการที่1น้องๆครับเท่านี้นะครับ ก็เหมือนกับการแปรผันตรงนะครับพี่จะแทนค่า y กับ x 1คู่ เพื่อแก้สมการหาค่า k เพื่อแก้สมการหาค่า k นะครับพี่จะเขียนว่าแทน y เท่ากับ4หนึ่งตัวนะครับ สวัสดีครับแทน y เท่ากับ4 x เท่ากับ4โทษทีนะครับแทน y เท่ากับ4 x เท่ากับ4ถูกแล้วครับ ลงในสมการที่1ลงในสมการที่1ตอนนี้ยังอยู่ชีตเมื่อวานนะครับ จะได้เป็น y ก็คือ4เท่ากับ k k ก็คือ k ส่วนด้วยกลที่2ของ x คือกลที่2ของ4กลที่2ของ4คือ2ครับพี่มากจึงกลายเป็น4โอเคนะครับหินเขียว4เท่ากับ k ส่วน2ครับหินเขียว ย้าย2ขึ้นไปคูณเลยครับกลายเป็น k เท่าไหร่ครับโมจิ k เท่า8เพราะฉะนั้นเนี่ยพอพี่ได้ k เป็น8แล้วเนี่ยนะครับพี่ต้องแทน k เท่ากับ8เนี่ยลงไปในสารที่1เดี๋ยวตัวนะครับแทน k เท่ากับ8ลงในสมการที่1พี่ก็จะได้สมการแสดงการแปรผันเป็น y เท่ากับ k ก็คือ k ส่วนด้วย root x พี่เรียกว่าสมการที่2น้องครับเท่านี้เนี่ยเดี๋ยวพี่ก็จะหาค่า x ได้ละถ้าเกิด นะพี่ทราบค่า y นะครับและทำนองกับกันนะครับพี่ก็จะสามารถหาค่า y ได้แล้วถ้าพี่ทราบค่า x น้องๆครับข้อ1ย่อยเนี่ยเขาถามว่า y มีค่าเท่าไหร่นะครับ k เนี่ยมันจะเท่าเดิมตลอดกาลเลยเราเรียนแล้วเมื่อวาน k คือค่าของตัวมันจะเท่าเดิมมันไม่ใช่ตัวแปรนะครับเราก็จัดการนะครับข้อ1ย่อยแทน x เท่ากับ144แทน x เท่ากับ144ลงในสมการที่2จะได้ y เท่ากับ8นะครับส่วนด้วย root 144น้องๆครับ root 144ก็คือ12ใช่ไหมครับก็จะกลายเป็นเศษ8ส่วน12ทำความเข้าใจนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยนะตรงนี้จึงกลายเป็นใช้แม่4นะครับ4 2 8 4 3 12นะกลายเป็น y เท่ากับเศษ2ส่วน3นะครับนี่คือคำตอบที่1ต่อไปครับ คำถามที่2คือ x มีค่าเท่าไหร่เมื่อ y เท่ากับ3 x มีค่าเท่าไหร่เมื่อ y มีค่าเท่ากับ3เป็นตัวนะครับข้อ2พร้อม จงหาค่า x นะครับเมื่อ y เท่ากับ3พร้อมครับ เราก็จะการแทน y เท่ากับ3ลงในสมการที่2บอมน้องปิ่นไหมน้องปิ่น
ไม่รู้ไปเที่ยวไหนแล้ว
เดี๋ยวนัดกับคนตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
น่าจะ
น่าจะ เตรียมตัวนะครับตรงนี้ก็จะกลายเป็นแทน y เป็น3นะครับก็จะกลายเป็น3เท่ากับเศษ8นะครับส่วนด้วยกลที่2ของ x เราก็ย้ายกลที่2ของ x เนี่ยขึ้นไปคูณกับ3นะครับกลายเป็น3คูณด้วยกลที่2ของ x หลังจากนั้นนะครับเราต้องให้ x อยู่โดดเดี่ยว โดยการกำจัดเลข3นะครับ3เนี่ยมันคูณกับกลที่2ของ x อยู่ ก็ย้ายข้างเป็นกลที่2ของ x ก็จะเท่ากับ เศษ8ส่วน3หลังจากนั้นนะครับเราก็ยกกำลังสองทั้งสองข้างเพื่อทำให้เครื่องหมายกลที่2เนี่ยหมดไป กลายเป็นกลที่2ของ x ยกกำลังสอง เท่ากับเศษ8ส่วน3ยกกำลังสอง กลายเป็น x เท่ากับเศษ64ส่วน9ทำความเข้าใจนะครับ คำตอบข้อนี้คือเศษ64ส่วน9หรือทำเป็นจำนวนค่าได้เป็น7เศษ1ส่วน9นั่นเองครับ เรียบร้อย ต่อไปนะครับ